สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมเจอกันทุกวันแบบนี้นี่ไม่ทราบว่าท่านทั้งหลายเริ่มจะเบื่อกันหรือยังนั้นก็อย่าเพิ่งเบื่อดีกว่านะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้นั้นมีหลายต่อหลายเรื่องไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวรวมถึงเรื่องของเมื่อวานนะครับที่กรุงศรีวิไลนั้นอดีตดารานะครับท่านผู้ชมได้ทำการก้มกราบประวิตรนั้นก็สะท้อนอะไรหลายๆอย่างนะครับท่านก็น่าจะเป็นที่ภูมิใจของเลือกมาหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีโดยสาเหตุที่กรุงกราบเท้าประวิตรเนี่ยบอกว่าเล่นใหญ่นะครับท่านผู้ชมไล่พลเอกอนุพงศ์ ฉุนของเงินไม่เคยได้และจะเอางบจากไหนมาพัฒนาครับท่านก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรส่วนประยุทธ์เป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่นี้พัฒนาขึ้นมาอย่างยิ่งยวดแล้วนะครับท่านผู้ชมจาก 84,000 เซลล์ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็น 840,000 ล้านเซลล์ครับท่านมันเยอะเกินไปนะครับท่านผู้ชมคนอย่างผมนั้นโอ้ไม่สามารถที่จะไปเทียบได้เลยนะเนี่ยก็ก้มหน้าหนีนักข่าวครับท่านไม่ตอบการปรับคณะรัฐมนตรีหลังบิ๊กป้อมประกาศจะให้โควต้ากลุ่มปากน้ำนะครับที่กรุงศรีวิไลนั้นมีการเข้าไปกราบอะไรสักอย่างนั้นเนี่ยเหตุปมโหวตสวนมติพรรคอะไรทำนองนี้ก็เป็นที่จับตามองครับท่านว่าจะเป็นอย่างไรโดยก้มหน้านิ่งสีหน้าเครียดปิดปากเงียบอุ้ยสลิมเนี่ยอาจจะท้อใจแน่เลยเห็นข่าวแบบนี้ปิดปากเงียบนะครับท่านผู้ชมแต่เรื่องอื่นนั้นจ้อไม่หยุดไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ไม่มีในนี้แล้วก็ไม่ตอบคำถามเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีหลังจากพลเอกประวิตรประกาศจะให้โควต้ารัฐมนตรีกลุ่มปากน้ำโดยประยุทธ์เชิดหน้าไม่พูดกับใครเพ่นไปประชุมครม.ทันทีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านส่วนตอนนี้นะครับหลังจากที่ดร.ทักษิณชินวัตรนั้นพลันได้ประกาศกลับไทยอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมอะไรทำนองนี้นะเนี่ยไอเราก็อาจจะมองว่าเป็นการปั่นหรือไม่ปั่นมันก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆมันจะเพิ่มความกระชุ่มกระชวยให้ใครให้สลิมลอดช่องนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่กูจะจับผิดอะไรชัชชาติดีวะเนี่ยหาทางไม่เจอแล้วนะครับท่านผู้ชมพอได้ยินทักษิณประกาศจะกลับบ้านว้าอะไรนะโว้แบบนี้ไม่ได้เราต้องทำอย่างไรต้องออกมาดิ้นนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านโดย 73 ปีดร.ทักษิณชินวัตรครบรอบวันเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ต้องขออวยพรไว้ให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยบอกว่ารอกลับไทยแล้วก็สั่งเสียไว้นะครับท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดสมมติชีวาวายไปนั้นไม่ต้องเผาให้การต่อสู้แล้วก็ชีวิตของอันนี้เนี่ยเป็นอมตะของครอบครัวแล้วก็ลูกหลานต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยการเมืองมันเป็น zero sum game ถ้าเกิดเราสุขเขาจะทุกข์ถ้าเกิดเราทุกข์เขาจะสุขทำไมต้องไปทุกข์ให้เขาสุขอะไรประมาณนี้เราจึงต้องสุขเพื่อให้เขาทุกข์นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็น่าจะหมายถึงสลิมลอดช่องหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ทันทีทันควันที่ทักษิณประกาศออกมาแบบนี้นั้นก็ดิ้นไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมถามใครหรอจ๊ะทั้งว่าลงทั้งไอโบ้นะครับดิ้นไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วก็ตอนนี้นะเนี่ยรู้สึกว่าไอหาร500อะไรนั้น รู้สึกว่าจะเริ่มกลับมาจะเปลี่ยนเป็นหารร้อยแล้วหรือเปล่าในการเลือกตั้งนั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยพรรคเล็กต่างๆนานานี้ตอนนี้ก็อาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางปมที่รับกล้วยอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจวันนี้นายคทาเทพนะครับท่านผู้ชมที่คิ้วมันแปลกๆนั้นเนี่ยเหมือนยักษ์อะไรทำนองนี้นั้นซึ่งบอกว่าธรรมนัสเนี่ยไม่ได้ยืมเงินอะไรเปล่าไม่ได้ให้เงินนะอันนี้แค่เป็นเงินยืมอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมก็ประสบปัญหาการละกระสังวันนี้ได้ข่าวว่าคนขับรถของตัวมันเองนั้นรู้สึกว่าจะซิ่งแล้วก็ไป อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมผู้สูงอายุจนสุดท้ายชีวาวายไปเลยนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมกับไอ้พวกนี้ก็ต้องติดตามต่อไปโดยมาอ้างว่าขับรถประมาณ 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม Let it be ช่างมันไปก่อนครับท่านแต่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ทักษิณชินวัตรประกาศจะกลับไทยนั้นก็ส่อให้นายกนกนะครับท่านผู้ชม กนกไหนนะจ๊ะกนกไอ้นั้นนะครับที่อยู่ top news โดยกนก top news นี่ก็ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมถามออกจากที่ไหนบอกออกจากช่อง5เว้ยเฮ้ยเขาไม่ให้ไอ้นั้นต่อนะครับไม่ให้ทำรายการต่อหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่อันนี้นายกนกเสลอโผล่หัวกระบาลมานะเนี่ยไอดอลของผมเลยนะครับท่านผู้ชมกนกก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรแต่ไอดอลที่ว่านี่คือกนกที่พ่อผมเรียนแต่ก่อนกนกช่างกลนะครับท่านผู้ชมส่วนกนกนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันโดยกนกก็ออกมางงเว้ยเฮ้ยทักษิณจะกลับบ้านอย่างไรยกสุทินคำแสงพูดตรงไม่เอาใจเจ้าของคอกเหมือนหมอชลน่านอะไรประมาณนี้แต่ต้องแจ้งให้ก่อนนะครับท่านผู้ชมว่าอันนี้มาจากสื่อสลิ่มลอดช่องครับท่านโดย นี้นะครับท่านผู้ชมก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าจะมาแบบแช่เย็นหรือเป็นผงความหมายคือคงจะจุดๆนอกประเทศอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็นำกลับมาได้ก็ไม่รู้ว่าจะแหลงผือยังไงนะครับท่านผู้ชมโดยมันได้บอกว่าลองสมมุติถ้าเกิดเป็นเขาดูซึ่งก็คือเป็นทักษิณนี้จะคิดหาทางกลับบ้านอย่างไรแบบเท่ๆอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยังคงไม่หยุดยั้งครับท่าน ลามไปถึงยิ่งลักษณ์ชินวัตรอะไรต่างๆนานาด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับไอ้กนกนี้นายกนกนี้ก็ let it be ข้ามผ่านไปก่อนอ้าปากไปอย่างไรให้เมื่อยนั้นก็น่าจะเป็นข่าวแบบนี้ครับท่านไม่สมควรแก่การอ้าปากต่อก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ส่วนยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็โพสต์ซึ้งอวยพรทักษิณชินวัตรภูมิใจได้เกิดเป็นน้องสาวพี่นะครับท่านผู้ชมส่วนไอ้คนอื่นนั้นเนี่ยจะภูมิใจหรือเปล่าวะเนี่ยถามใครหรอจ๊ะอ๋อผมไม่ได้เกี่ยวกับวัดนะแม่มันเนี่ยไอ้เนี่ยมันเป็นคนแบบในวัดประมาณนี้หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์วุ่นวายวกวนไม่หยุดยั้งตอนนี้โดยพรรคเล็กครับท่านบางคนก็บอกว่าเป็นพรรคปัดเศษลอดช่องนะครับท่านผู้ชมปัดเศษอะไรประมาณนี้โดยพรรคเล็กจ่อเข้าพบประวิตรช่วยเคลียร์ธรรมนัสยืนการไม่ได้รับกล้วยนะครับท่านผู้ชมไอ้นี้ก็มาจากนายคทาเทพครับท่านที่คิ้วมาแปลกๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็วันนี้นั้นได้ไปขับรถไอ้นั้นชนอะไรประมาณนี้ชีวาวายไปเรียบร้อยเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับป้าท่านนั้นก็ไม่รู้จะทำผือดีก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติเรื่องรับกล้วยนี้เป็นเรื่องจริงนี้ เสร็จวีระสมความคิดแน่นอนหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยวีระสมความคิดได้ออกบอกมาว่าวันที่5 สิงหาคมนี้เดี๋ยวจะไปยื่นเรื่องปปช.ทันทีนะเนี่ยโดยตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดนะเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดกลับมานั้นจะไปยื่นเรื่องอย่างทันควันกันเลยทีเดียวครับท่านก็เป็นสถานการณ์ที่น่าติดตามหรือไม่ไม่แน่ใจแต่ปปช.ใช่ปปช.ไม่ใช่กกต.โดยเรื่องนี้ถึงปปช.สั่งสอบรายหลุดสสรับเงินชี้กินกล้วยขายโบสถ์โทษขั้นสูงสุดคือประหารนะครับจุดจบยกลังครับท่านแล้วก็ป้อมเดือดโดนแฉจ่ายเงินที่ป่าลอยต่อรีบบอกไม่รู้ไม่รู้ไม่กลัวถูกสอบเย้ยเดี๋ยวก็หลุดแบบนาฬิกาหลัวนี่ก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากสวัสดีครับพบกับผมศิโรตม์ ค้ามไพบูลย์นะครับท่านผู้ชมส่วนวีระสมความคิดจะแท็กทีมกับธรรมนัสล้างบางไอ้พวกไอ้นี้หรือเปล่าปัดเศษลอดช่องนี้ก็ไม่อาจแน่ใจตอนนี้มาลุมมาตุ้มแล้วนะครับท่านผู้ชมศรีสุวรรณอะไรพวกนี้ก็ออกมาดิ้นอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวออกมายื่นเรื่องนะครับท่านผู้ชมเป็นนักร้องถ้ามันไม่ยื่นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคนก็จะคอรหาอีกนะเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมยื่นแต่เรื่องของฝ่ายค้านอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือไม่ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมดิ้นเฮือกไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้หลังจากที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นั้นทำงานดีจนสลิ่มเซ็งนะครับท่านผู้ชมรอบก่อนนั้นดร.เสรีวงษ์มณฑาประสบปัญหาฝนตกหนักมากนะครับท่านผู้ชมเมื่อไม่กี่วันก่อนที่ผ่านมานี้แล้วก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กหรืออะไรสักอย่างนั่นเนี่ยตอนนี้น้ำยังไม่ลดเลยออกจากบ้านไม่ได้จะต้องไปโรงพยาบาลไอเราก็แนะให้เนี่ยใช้ไม้พายไอ้นี้หรือว่าจะเอาตะหลิวนั้นแทนไปก่อนก็ได้นั่งบนห่วงล้อรถ10ล้อรถ10ล้อยางในมันนะแล้วก็ไอ้นี้เป่าลมเข้าไปหรือว่าจะเป่าแบบนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมก็เตรียมไม้พายให้เป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าผมเป็นห่วงก็ไม่ได้บ่นนะครับท่านผู้ชมเหตุเพราะอะไรจ้าที่ไม่บ่น บอกว่ากลัวทัวร์ลงอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องของนางเสรีวงษ์มณฑาครับท่านก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผืออย่างไรดีแต่ที่แน่ๆอันนี้งานเข้าแล้วเว้ยเฮ้ยโดยปปช.ชี้มูลเพิ่มอีกนะครับท่านถามว่าใครบอกป้าโอ๊นะครับท่านผู้ชมหรือว่าครูโอ๊อะไรทำนองนี้ซึ่งเป็นรัฐมนตรีเนี่ยบุกรุกเขาใหญ่เพิ่มอีกหนึ่งคดีโอ้ยแต่มันก็ยังไม่ได้ลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมถามแล้วถ้าเกิดเป็นหนูหรอจ้าโอ้ยคงจะต้องลาออกแล้วนะครับถามเพราะอะไร เรามีความมาตรฐานสูงนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าวะเนี่ยก็ไม่อาจบอกได้แต่ถ้าเกิดเป็นพ่อผมนี้ผม ไม่ต้องเตือนนะครับท่านผู้ชมพ่อผมก็จะลาออกทันทีหรือเปล่านั้นไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เขาไปต่างจังหวัดกันหมดแต่นี้กนกวรรณวิลาวัลย์ฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มโดยปปช.ชี้มูลนางโออะไรเนี่ยบุกรุกเขาใหญ่เพิ่มอีกหนึ่งคดีแล้วก็ชี้หากศาลรับฟ้องนั้นจะพ้นรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการทันทีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะอะไรครับท่านยังคงนั่งเสนอหน้าได้อยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ต้องให้ความเป็นธรรมนะเนี่ยโดยนางโออะไรนี่ก็ได้ออกมาบอกนะเนี่ยว่า ว่าอะไรแล้วล่ะอ๋อว่าอะไรก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมยืนยันยึดมั่นในความบริสุทธิ์ของตัวเอง ส่วนตอนนี้มาที่เรื่องของดร.ทักษิณชินวัตรสักแป๊บนะครับท่านผู้ชม โดยเปิดใจ 73 ปีทักษิณชินวัตรครอบครัวเพื่อไทย บอกถ้าเกิดชีวาวายแล้วไม่ต้องเผาให้เก็บร่างไว้นะครับท่านผู้ชม บอกว่าเราจะไปทุกข์ได้อย่างไร เพราะถ้าเกิดสมมติเราทุกข์เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะมีความสุขนั่นเนี่ยแล้วถ้าเกิดเรามีความสุขล่ะอีกฝั่งหนึ่งนั้นมันก็จะอยู่ไม่ถูกแล้วนะครับท่านผู้ชม หลายๆคนกันเลยทีเดียว ทั้งไอ้ตัวเก่าเลียจนดับรับใช้นาย ส่วนตอนนี้ล้มละลายหรือยังนั้นไม่อาจบอกได้นะครับ แล้วก็ไอ้หมอบางคนเลือกตั้งอย่างไรนั้นก็ชนะนะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งชนะสรุปคือพ่ายแพ้ไม่หยุดหย่อน ก็ออกมาพเยอะปากอ้ากว้างทุกวันนะครับไอ้เราก็งงไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะอะไร มีการแนะนู่นแนะนี่เสนอหน้าบอกว่าพร้อมจะรับไม้ต่อจากประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านผู้ชมเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นั้น แนะให้มึงเข้าสภาให้ได้ก่อนดีกว่านะเนี่ยโดยใจความบางช่วงบางตอนของคลิปที่มีการปล่อยออกมานี้ทักษิณชินวัตรบอกว่าชีวิตคน elite หรือว่าคนที่ฐานะชั้นสูงอะไรประมาณนี้ ยิ่งเป็น elite นานๆจะยิ่งอะไรวะเร้นลับซับซ้อนนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นสิ่งที่ผมต้องเรียนรู้ไม่คิดจะเรียนรู้แล้วเอาวิชาความรู้ที่มีไปสอนหนังสืออบรมลูกหลานดีกว่า แล้วก็ทั้งนี้ก็ได้ออกมาเปยนะครับท่านผู้ชมว่ารู้ตัวนะเนี่ยคนที่มันจะจ้องสังอะไรสักอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมถึงกับ4ครั้งกันเลยทีเดียวแล้วเมื่อเจอแล้วจะได้รู้ว่าต้องระวังอะไรประมาณนี้ แต่ก็ยังไม่ได้มีการแฉแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมสลิมดิ้นกันไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวตอนนี้ไม่รู้ว่าจะดิ้นไปถึงไหนแล้ว ก็เอาคำที่ทักษิณบอกเนี่ยเอามาใช้ได้นะเนี่ยไอตอนแรกไอผมก็เอ๊ะกูเป็นซึมเศร้าหรือเปล่าวะเนี่ยเหตุว่าทำคลิปเกินไปนะครับท่านผู้ชมไม่ได้มีวันหยุดเลย แต่พอได้ยินทักษิณบอกว่าเราต้องสุขสิว่าเฮ้ยอีกฝ่ายหนึ่งมันจะได้ทุกข์นะครับท่านผู้ชมไอเราก็ออกมาอ้าปากวันนี้เลยครับท่านก็ติดตามสถานการณ์อีกทีส่วนตอนนี้มาที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์บ้างนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ top form ไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียว ถึงขนาดว่าสลิ่มนั้นจะสตาร์ทรถตามหาน้ำท่วมก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะเนี่ยแล้วก็บางส่วนนั้นได้เอาสายไฟลงดินเป็นไปที่เรียบร้อยในบางสถานที่นั้น ก็สรุปว่าน่ามองอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวต่างจากแต่ก่อนเยอะแยะแต่วันนี้บิ๊กโจ๊กครับท่านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน ผู้ช่วยผบ.ตร.นะครับท่านผู้ชมใช่ไหมถ้าไม่ใช่ขออภัย อยากเจอชัชชาติผู้ว่าราชการกทมแวะคุยหลากหลายความร่วมมือ แล้วก็ผู้ว่าชัชชาติกังวลตุ๊กตุ๊กจะหลอกนักท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากกทมนะครับท่านผู้ชมโดยการร่วมมืออย่างไม่หยุดหย่อนนั้นเกิดขึ้นสมัยคุณชัชชาตินี้ก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไร ใครๆก็อยากร่วมงานด้วย ส่วนประยุทธ์เราโอ้โห ร่วมงานด้วยก็น่าจะแลมโบ้เสกสกลนะครับท่านผู้ชมส่วนว่าลงนั้นออกไปท้ายหลีกก่อนเลยครับ ท่านไม่มีใครเอาเข้ามา ก็น่าจะเจ็บใจหรือไม่เจ็บใจนั้นไม่อาจแน่ใจ แต่ก่อนนั้นเนี่ยอุตส่าห์เป็นมือปราบจำนำข้าวอะไรพวกนี้นะเนี่ยแอกอ้างสรรพคุณอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียว ออกมาดิ้นไม่หยุดยั้งบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยจะกลับหลายทีแล้วจะกลับหลายทีแล้วไม่เห็นกลับสักทีแล้วเราก็มานั่งนึกอยู่ประมาณ 4-5 วิ จะกลับไม่กลับหนักหัวอะไรพวกนี้วะขนาดเรายังไม่หนักหัวเลยนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดเกมนี้เป็นเกมปั่นนั้นก็มันอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวไอ้พวกนี้แม่มึงดิ้นยันอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านส่วนทางด้านของวีระสมความคิดครับท่านบี้มหาไทยนะเนี่ยไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอนุพงษ์ด้วยหรือเปล่าให้ฟันมูลนิธิป่ารอยต่อของประวิตรนะครับท่านผู้ชมโดยมันเหมือนกับว่าเป็นประโยคที่ไม่จบนะครับป่ารอยต่อแล้วเพื่อนก็ถามมันไปต่อที่ไหนวะบอกกูไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยไอเราก็งงนะครับท่านผู้ชมบอยบอกว่าป่ารอยต่อของประวิตรเนี่ยจุ้นการเมืองผิดวัตถุประสงค์แล้วก็ขู่ร้องถ้าเกิดละเว้นนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีครับท่านโดยเนื่องมาจากที่สสปัดเศษนะครับท่านผู้ชมผู้ซึ่งมีข่าวอย่างหนาหูนะเนี่ยหรือว่าหูหนาไม่แน่ใจเรื่องไอ้ปมรับกล้วยนี้ก็บอกว่าไปรับกันที่ป่ารอยต่อประวิตรก็ปัดชิ่งทันทีนะครับบอกไม่เกี่ยวอะไรทำนองนี้ก็ไม่รู้อีแหลงผือครับท่านส่วนตอนนี้นะครับข่าวอันนี้มันเริ่มจะนานสักเล็กน้อยถึงปานกลางนะเนี่ยเดือนมิถุนาแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงโดยประยุทธ์เผยรัฐบาลเล็งจะใช้ถ่านหินลิกไนท์นะครับท่านผู้ชมโอ้โหอะไรของมันวะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรครับท่านสำหรับไอ้นี้ Let it be ข้ามผ่านมันไปถามทำไมอ่านแค่นี้ล่ะจ๊ะโอ้ยอ่านมากไม่ดีนะครับท่านผู้ชมเสนียดติดปากหรือกระเดือกติดฟันหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวครับท่านส่วนตอนนี้มาเราเว้ยอดีตฟาร์มไก่นะครับท่านผู้ชมเขาสนฟาร์มตอนนี้เขาก็ไม่สนฟาร์มอีกแล้วนะเนี่ยหรือว่าจะไปสนอย่างอื่นนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ทันควันที่เอปรินาบอกว่าไม่มีสภาให้ไปไม่มีไก่ให้เลี้ยงไอเราก็แนะนำต้องเลี้ยงไก่นะถามเลี้ยงทำไมวะเลี้ยง2ตัวตามที่ประยุทธ์นั้นมันเคยแนะนำนะครับเลี้ยงไว้แล้วก็อย่าเพิ่งเชือดเก็บไข่ไว้กินเพื่อนบ้านผมประสบปัญหาแล้วนะครับท่านผู้ชมเลี้ยงไก่3ตัวเลยทีนี้แล้วถามมันยังไง ไข่มันไปไก่เอ้ยไม่ใช่ไก่มันไปไข่ที่ไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอครับท่านสุดท้ายไปเจอออกมาเป็นตัวแล้วครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปแต่อันนี้นางปรินาเว้ยเฮ้ยโพสหาคนขับรถไถนาเอ้ยไม่ใช่โพสหาคนขับรถไถแต่เจอหนุ่มทักจีโพ ขึ้น top comment นะครับท่านผู้ชมขออภัยเมื่อกี้อ่านสะดุดโดยปรินา top form ไม่หยุดหย่อนโพสหาคนขับรถไถแต่กลับมีหนุ่มทักจีโผขึ้น top เมนต์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เอปรินาเผยตกงาน100%ไม่โฟกัสเรื่องรักหลังเจอหนุ่มคอมเมนต์ถามมีแฟนหรือยังครับอะไรประมาณนี้นะเนี่ยขณะเดียวกันก็ได้มาตอบว่าอีก5ปีจะมีค่ะพร้อมกันนี้ได้มีการตัดพ้อนะเนี่ยโอ้หมดแล้วทุกอย่างที่ดินที่นายทวีผู้เป็นพ่อให้มาทำชีวิตพังหมดแล้วแต่โชคดีที่ยังเหลือลูกชายอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไปติดต่อกันได้รับสมัครคนขับรถไถวันละ500 บาทห้วยเจ้าการ ก็กระเจ้าการโอ้ยไปอ่านผิดนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะเนี่ยโดยใครที่อยากจะไปสมัครรถไถอะไรไถนานั้นลอง search ดูนะก็ไม่รู้ว่ามันจะเอาไปทำอะไรนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีหรือจะไม่จับตามองนั้นก็ let it be ข้ามมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้สลิ่มลอดช่องเป็นอย่างไรกันบ้างมันก็จะมีภาพนี้นะครับท่านผู้ชมโดยภาพนี้ถ้าเกิดคนที่รู้เนี่ยเขาก็จะ อยู่แบบนี้นะเนี่ยไอ้คนที่ไม่รู้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ทันควันที่กลับหัวนะครับท่านผู้ชมก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยครับท่านอันนี้คือหน้าของคนที่รู้นะครับท่านผู้ชมส่วนหน้าคนที่ไม่รู้ก็จะอยู่แบบนี้นะเนี่ยมันก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมภาพนี้มันทำไว้ได้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้รู้สึกว่าโทษของสส ที่รับกล้วยต่างๆนานานั้นโทษสูงสุดอาจจะถึงขั้นชีวาวายนะครับท่านผู้ชมอาจจะได้ไปเดินทัวร์ศาลไคฟงหรือว่าลานอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะมีหัวอะไรสักอย่างนั่นเนี่ยไม่ต้องใช้หัวพยัคฆ์นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องใช้หัวมังกรอันนี้ใช้หัวที่ต่ำกว่านั้นผมก็ไม่อยากจะออกบอกไปว่ามันเป็นอะไรส่วนไอ้โบ้เสกสกลนะครับท่านผู้ชมหลังจากทักษิณชินวัตรเนี่ยมีคนร่วมอวยพรไม่หยุดยั้งไอ้หอกนี้ก็อ้าปากเผยไม่หยุดยั้งครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติการเมืองเปลี่ยนเนี่ยแล้วแลมโบ้อีสานมันจะไปอยู่กับใครวะหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นหมอวรงค์หรือจะอีกใครอีกคนนึงก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้ทั้งพรรคเล็กกินกล้วยอะไรพวกนี้ต่างๆนานานั้นอาจที่จะซวยได้นะครับท่านผู้ชมถามทำไมจ้าบอกอะไรวะเนี่ย ทางปปชหรือว่ากกตสักอย่างแล้วออกมาบอกว่าเนี่ยโทษหนักสุดอาจถึงขั้นประหารชีวิตนะครับท่านผู้ชมตัวอ๋อโอกัดลิ้นส่วนประยุทธ์ฉุนโดนสสปากน้ำขย่มเก้าอี้อนุพงษ์แล้วก็สุชาติข้องใจทำไมกล้าขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมกล้าขนาดนี้ก็ไม่ถึงขั้นกล้าที่จะยึดอำนาจหรือเปล่าไม่มีนะเนี่ยอย่าไปใส่ความท่านใช่ไหมอ๋อไม่แน่ใจเหมือนกันเว้ยเฮ้ยเพราะประวิตรเป็นคนบอกครับท่านส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมประยุทธ์บอกว่าสื่อเนี่ยให้เพลาๆลงหน่อยบ้านเมืองจะได้เดินหน้านะครับท่านผู้ชมเราก็งงว่ามันถอยหลังมาหลายปีแล้วนะเนี่ยแล้วก็ไอ้วาระ 7-8 ปีนี้ไม่รู้ว่ามันนับเลขเป็นหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ทำท่าทำทางว่าจะอยู่อีกต่อชั่วนาตาปีหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างอับปีเหลือล้นหรือเปล่านั้นอย่าไปพูดนะมันไม่ดีส่วนตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็บี้ประยุทธ์เนี่ยควรแสดงจุดยืนต่อต้านการ ไอ้นั้นนักเคลื่อนไหวในพม่านะครับท่านผู้ชมแต่อย่าไปหวังอะไรกันมากเลยนะสำหรับประยุทธ์นี้ก็ต้องเล่นอีกบีข้ามผ่านมันไปเลยครับท่านทำไมชีวิตนี้เปิดมาเจอแต่ข่าวประยุทธ์วะเนี่ยโอ้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมที่มันข่าวดีๆไม่ค่อยจะมีเลยสาระดีมีน้อยหรือไม่ไม่แน่ใจแต่สาระจุดๆตรงข้ามกับสาระดีนั้นเยอะอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ครับท่าน ขอเวลาอีกแล้วโอ้ยหอกเอ้ยมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยยุทธไอ้ไม่ใช่ประยุทธ์ขอเวลาวอนเบาๆกันบ้างบ้านเมืองจะได้เดินหน้าย้ำชัดไม่คิดปรับครม.นะครับท่านผู้ชมโดยมันจะปรับครม.หรือไม่ปรับครม.นั้นตอนนี้ไม่น่าจะมีสาระสำคัญแล้วครับท่านแล้วก็ไอ้พวกพรรคเล็กตอนนี้รู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติโดนหลอกใช้ให้ยกมือในการหาร500เพื่อแลกโหวตอะไรนั้นถ้ามีจริงนะเนี่ยตามที่เขาใส่ความซึ่งผมก็เชื่อ ว่ามันไม่มีหรือจะมีนั้นไม่อาจแน่ใจโดยถ้าเกิดสมมติพลิกกลับมาเป็นหาร100นี้โดยแพมแพมพำก็มาแล้วว่าพรรคอนุทินนั้นก็อาจที่จะจ่อร่วมด้วยหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะก็ท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดสมมติหาร500นี้อาจจะได้เฉพาะสสเขตปาร์ตี้ลิสต์อาจจะไม่ได้เลย และส่วนพรรคเล็กก็อย่าเพิ่งดีใจไปว่าคะแนน 3-4 หมื่นนั้นมันจะได้เข้าสภานะเนี่ยแล้วก็ต้องติดตามว่าชีวิตนี้มันจะไปจบที่ไหนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ปปช.ออกมาบอกว่าสูงสุดถึงขั้นตลอดชีวิตหรือว่าติดหลังแล้วก็เข้าสู่ลานปะอะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าลานประยุทธ์หรือเปล่าก็ช่างมันไปก่อนครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม